พี่ชายแตงโมเห็นคลิปหลักฐานจากอัจฉริยะแล้วถึงกับมั่นใจบอกว่ามาถูกทางแล้ววันนี้วันที่ 5 มิถุนายน 65 ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม 1 จังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้จัดทำบุญครบรอบ 100 วันของการจากไปของดารานักแสดงสาวแตงโมนิดาโดยในงานทำบุญในวันนี้มีต่อยดายศพี่ชายของแตงโมและนายอัจฉริยะได้เดินทางมาร่วมงานด้วยโดยต่อยดายศพี่ชายของแตงโมก็ได้เปิดเผยว่าเท่าที่ได้เห็นหลักฐานสำคัญที่นายอัจฉริยะเปิดให้ดูแล้วนั้นก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่านายอัจฉริยะมาถูกทางแล้วเพราะตนเองก็เชื่อมาตลอดว่าการเสียชีวิตของแตงโมนั้นยังมีเงื่อนงำในสาเหตุของการเสียชีวิตซึ่งทุกวันนี้ตนเองก็ยังไม่เชื่อเลยว่าน้องสาวตนจะเดินไปฉี่ท้ายเรือแล้วตกลงไปแม่น้ำจริงๆตามที่คนบนเรือให้การซึ่งต่อยดายศก็กล่าวอีกว่าจากหลักฐานที่เห็นตนเชื่อว่าการที่นายอัจฉริยะเข้ามาช่วยเหลือในด้านคดีจะทำให้น้องสาวได้รับความยุติธรรมในคดีและถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทางคุณแม่หันกลับมาเปลี่ยนใจที่จะเดินหน้าหาความจริงในคดีนี้ต่อไปมากกว่าที่จะไปสรุปเชื่อตามตำรวจในตอนแรกว่าเป็นอุบัติเหตุซึ่งเรื่องนี้ทางคุณแม่ก็คิดตรงกันว่าจะให้อัจฉริยะเดินหน้าทำคดีนี้ต่อไปจนกว่าความจริงในคดีจะปรากฏฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ